ฮัลโหล วันนี้เอมาทำอะไรคะเนี่ย
วันนี้หนูมา McDonald's ค่ะ
โอ้โห มากินอะไรคะ
กินเฟรนช์ฟรายกับนักเก็ตค่ะ
หนูชอบอะไรมากที่สุด
หนูชอบนักเก็ตกับเฟรนช์ฟรายค่ะ
โอ้โห มันอร่อยเหรอลูก อร่อยแค่ไหน
อร่อยที่สุดค่ะ
โอ้โห
ให้กี่คะแนนสิบเต็มสิบให้กี่คะแนน
สิบเต็มสิบค่ะ
สิบเต็มสิบเลยอะกินนักเก็ตโชว์สิอันไหน โอเค เยี่ยมไหมอะยกนิ้วยังไงเยี่ยมอะยกนิ้วว้าวสุดๆไหนเฟรนช์ฟรายชอบกินเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายยังไง
ไหนเป็นไฟรายเป็นเป็นไฟรายเป็นเขี้ยวยักษ์ได้ไหม
ทำเฟรนช์ฟรายเป็นเขี้ยวได้ไหม
กันได้นะ
จริงเหรอ
นี่นะคะ
อ่ะลองทำนะ
เป็นเขี้ยวเนสโกะเนสโกะมีเขี้ยวไหม
ค่ะ
มีเขี้ยวอะไร เขี้ยวหมา
อืมของ
ของตัวเองอะไร เยี่ยมไหม
เยี่ยมไหม
กู๊ดสองนิ้วอืม